ยาก
ฮะ
ครับแต่พอพอ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พอได้ต่อยท้องก็น้องเขาเริ่มหน้าตาไม่ดีครับก็เดินต่อยหมัด
เหลือแรกๆนี่มันมัน
ตะกลางไปเรียงก็ให้เดินต่อยหมัดได้เลย
แรกแรกแรกนี่เราโดนเหมือนเป็นลูกลูกชิ้นปิ้งเลยนะ
ครับ
นะมันมันเล็กกว่าเขาเข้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 าลำบาก
ครับก็ลำบากครับ
ไอ้ไอ้ยกสามคุณพ่อว่าไงคุณพ่อว่าไงยกสาม
เพราะว่าเดิน
เดินเดินต่อย
ต่อย ต่อยท้องแต่ได้
นั่นเลยเราคิดว่าเราจะกลับมา
ก็
เรากลับกลับมาชนะได้ไหมเนี่ยเอา
ก็
ฮะ
ครับ
แล้วคิดยังไงเอา
มัน
ฮะ
ก็ก็ก็ท่าไม่ดีแล้ว
โอกาสกลับมาได้
โอกาส
หน้าหน้าตาเขาก็ไม่ค่อยดี
เราเริ่มรู้ใช่ไหมเริ่มรู้ใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 เอาละครับเอาละเดี๋ยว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 
อาชีพอาชีพเมื่อกี้ไม่รับมาเท่าไหร่ครับ
น่าจะแสนกว่า
แสนกว่าจากใครครับ
แสนแสนกว่าแสนกว่า
จากเสียแบงค์ครับ
เสียแบงค์
แบทบอสจีบอสจีบอสจีเอาฝากแฟนๆมวยติดตามหน่อยน้องเอาเพราะเสียน้องจะเอาเข้ารายการใหญ่นะเอาให้สองต่อเลยเอา
ครับ ก็ก็ ก็
มองมองทาง
บอกบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ก็
นี้มองมองทางนี้นิดนึงมองทางนี้นิดนึงเดี๋ยวนะมองไว้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปก่อน
อ่าอ่า สมเด็จสมเด็จ ครับ
เอ้ยเอาอานมลงอานมลง
อ่าเดี๋ยวนะ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอาบอกแฟนมวยหน่อยวันนี้ทำสำเร็จแล้วเอา
ก็ วันนี้ก็ยังผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อ่า
แต่ก็ขอบคุณแฟนมวย ขอบคุณ FC เพชรเดชด้วยครับ
ครับ
วันนี้เอาชัยชนะกับค่ายเป็นดีได้
คิดว่าไม่ดีนี่ตรงไหนตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูกลูกทีบครับ
ลูกลูกถีบ
ครับครับ
เขาตัวใหญ่ด้วยต่อย
เขาเขา
เขาตัวใหญ่ใช่ไหม
ยาก
ต่อยยาก
อ่าอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
สุราษฎร์ครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ
อยู่สุ